พี่ไม่ไม่รู้อ่ะเพราะพี่ปิดไมค์ตลอดพี่ไม่ค่อยได้เปิด ไม่ลงไม่ลมไม่เปิด
ถึงว่าถึงว่าวันนั้นโดนด่าผมเลยทักพี่ไงว่าเขาด่าพี่นะ
ไม่รู้คือแบบไม่เคยเปิดอยู่แล้วพี่เปิดเฉพาะบนเครื่องตอนนั้นที่เปิดเสร็จปิดเลย
ไอ้เหี้ย
ขี้เกียจเถียง ดูทรงก็น่าจะไม่ทัน <laughs>
ผมถามพี่ว่าพี่เติมไว้หรือเปล่าไอ้เซตเนี้ย
พี่ไม่ได้เติม
อ่าแล้วพี่ได้มาไงอ่ะ
น้องพี่เล่นกับน้องไงน้องมันน่าจะเติมหรือเปล่าไม่รู้อะ
อ๋อแล้วน้องมันเติมให้อ่ะ
เออน่าจะใช่มั้ง
อ่า น้องใจป่าซะด้วย
ไม่รู้อ่ะ
หรือน้องแบบ อะไร feel แบบ แบบไม่อยากไอ้นี่นะตัวเองแล้วแบบให้ให้พี่แล้วเออเด่นซะด้วย
น้องมันอยู่
แต่หน้ากากแต่หน้ากากสวย
น้องมันอยู่ภาคใต้ไง ก็ภาคใต้ไงมันก็ยืมเล่น
น้องอยู่ไหนนะ
ไอ ดี บ้างแต่ส่วนใหญ่มันจะไปสิงอยู่ Apex Legends กับ Valo
อ๋อ Apex Legend
เออ แต่มันก็เล่นเกมนี้บ่อย
คิดไงกับบ้านเถิดนะพี่ธง
ก็ไอตัวนี้แหละที่มันเปลี่ยนชื่อกูเป็นชื่อเนี้ยยักเครื่องที่หายเลย
อะไร
<laughs> เออ
เฮ้ยมีคนไอ้เหี้ยมันขึ้นไปแล้ว
ลอยดิ ลอยดิ เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันไม่
เฮ้ยเดี๋ยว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 
พี่ธง
เช็คกระบาย แม่
เราทำอะไรกันลงไปวะพี่ธง
ขอโทษเพื่อนขอโทษโอ้ งานหยาบเลยกู
พี่ธง
ว่า
คน เหี้ย
อ่าแล้วลงมาพอดีด้วยนะเออ
ตรงมาร์กแดนอะ พี่เล่งล่างมาก็หน่อยเดี๋ยวเล่งบนนะ อะไรว่ากันมันไม่ได้มันล็อกขาพี่ต้องไปวัดวัดกับมันตรงมาร์กแดนอะอย่าสุดอย่าสุดอย่าสุด ไปรถมาทิ่ม ดูหลังให้ดูหลังให้พี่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 เล่นเอาพี่พี่พี่ดูตรงนี้ไปดิเดี๋ยวล็อกหลังให้ งานหยาบไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้ตีมันน็อกเยอะมากอะพี่ธง
พี่ยิงตายไปหนึ่ง
อยู่อยู่อยู่ฝั่งแดนอยู่ฝั่งแดนอยู่ฝั่งเนี้ย
กำลังไป
ติดคอมบ้างยังพี่
ไม่มา
ไอ้ตี้ที่ที่บ้านหาดตายยัง
ยังอยู่ยังอยู่มีตัวหนึ่ง ไอตัวใกล้ตายยังเนี่ย มีตัวใกล้ด้วย
พี่ยิงตายแล้วอืม
ตัวใกล้นะพี่
ใช่ใช่ใช่ไอ้ที่นอนอยู่เนี้ยตายแล้ว แฟดมีสามลูกอะเตรียมลั่นเลยอะ
ผมก็มี เคลียร์ตัวหน้าก่อนเคลียร์หน้าผมดีกว่า
หาตัวก่อนแล้วกัน
เดินเดินผมเดินคู่ผมเลย เอาใช่ผมใช้ก็ได้ เฮ้ยพี่ธงอยู่นู้นพี่อยู่นู้นพี่ชายเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงได้ยิงฟรีด้วยรอกันรอกัน เอาตัวไหนดีวะชมพูไหมหรืออะไร
ชมพูใกล้สุด
ไม่มีตัวพีเก้าศูนย์ตัวใกล้ๆด้วยอะแป๊บนึง นี่นี่นี่ สวยตัวนี้ตัวนี้ ตายพี่ธงสวย
สวย
เฮ้ยพี่ธงโฟกัสตัวใกล้ให้หน่อยเดี๋ยวปั๊มยาแป๊บนึง ทำเลย
สเปรย์ตัวนี้ได้อยู่นะ
ไปไม่เหลือสามตัวใช่ปะ
เออ
พี่ธงพี่ธงไปพี่ธงไปพี่ธงไป พี่ธงไป <laughs> กูไปแล้ว
<laughs> เกือบหาย
กูไปบ้านเหินเลยจู
ไอ้เหี้ย
หวัดดีฮะ
้
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวมาตามเว้ย
สวัสดีปานด้วยฮะ
ก็มาดิครับ
มึงเจ้าตามมาทำหน่อยอะไรวะโหล
<laughs>
ฮัลโหล
มันจอดมันจอดรอได้รอได้
อย่างชอบ
เดี๋ยว ในหินนี้พี่ หัวแตกหัวหินหัวแตกหินหัวแตก ไอ้ตัวนี้เก็บ airdrop ว่ะ พี่ดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นหินให้พี่พี่พี่ดูตัวชิดไปได้ปะ
โอเค
ไอหินน็อกหินน็อกหินน็อก เพื่อมันจะมาชุบ เพิ่มเจ็บ เดี๋ยวต้นไม้นี้พี่ชาย อยู่ต้นไม้วะน่าชุบเสร็จแล้ว พี่ลงเราเราตัวใกล้มันอยู่ไหนล่าสุดเนี่ย
ตัวใกล้เหรอ ไม่มีเสียงเดินเลยนะ
เออเนินมาร์กเหลืองพี่อะ หน้าติ่มรอใต้เนินเสียงมันวนหลังไงใช่หรอก
จุ๊บจะละ น็อก
ไปพี่ตอง น้องน้องน้องสองแล้วตรงนั้น เดี๋ยวตรงนี้กับตัวใกล้ เฮ้ยครบไปดิตรงนั้นสองไอ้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 ที่นี่ตัวท้ายดิใช่ปะ ครบแล้ว พี่ดง
อ่า อยู่หลังต้นไม้ปะวะ
ไม่รู้ไปไหนแล้วเนี่ย
น่าใช่เออ
หรือไม่นอนอยู่ในแอ่งหลุมนี่วะพี่
นี่อะข้างหลังพี่อะ เนี่ยล่าสุดเออใช่
อยู่หลังเหรอ อยู่ไหนอ่ะ
ที่มาร์คเป๊ะ
เอ๋ เล่นฟาร์มาซะด้วย
ๆนี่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 
ไหนวะ
อยู่นี่แล้วล่าสุด
ขวาขวา จุดชิดบ้านเหรอ เอาใต้บ้านเหรอ Easy.
เจอแฟดไปก็ยืนเหวอดิครับ